จะไม่รู้ได้ยังไง
พี่เป้ไปเก้าวัดกันปะ เก้าเดือนเก้าแต่ว่าหนูอ่ะคุยกับพี่แก้วแล้วพี่แก้วบอกว่าเป้ไม่ไปหรอก
รู้ดีแค่เนี่ย
พี่พี่หนึ่งก็ไอไข่นะพี่ตัวอย่างพี่หนึ่งก็ไอไข่เออพี่หนึ่งก็ไอไข่
หรอ ฮัลโหลทุกคนฉากหลังมันดูขาวเกินไปไหมนะสวัสดีคนดูสองคนค่ะวันนี้เราจะมากินข้าวกันเราอยู่ห้องกินข้าวคนอื่นขึ้นห้องกันหมดแล้วนะคะนี่เราจะมากินข้าวกันทุกคนเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่เป้คิดว่าพี่เป้น่ารักไหมแน่นอนสิคะนี่พูดจริงนะเนี่ยไม่เคยพูดเล่นเลยเวลาที่ชมตัวเองว่าสวยหรือน่ารักเนี่ยพูดจริงตลอดคิดจริงด้วย สวัสดีนะไทย คุยกับคนอีก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน
อ๋อออนไลน์เหรอ ไม่มีใครอยู่ห้องสบายไม่มีเลย
จีจี้กับผักขมไม่อยู่ ไม่อยู่เฮ้ยลำไยจากออสเตรเลีย
แล้วของที่สั่งใหม่อยู่ไหนอะล็อตที่สั่งใหม่
อะไร
ล็อตที่สั่งใหม่ ตู้เย็น
ชั้นหก
น้องขึ้นไปให้เรา
ใช่เอากล้องไหมแต่งหน้าแล้วนี่
เฮ้ยดูได้ไงอะ
โห จะไม่รู้ได้ยังไงอ่ะ
อยู่อยู่น้ำสดกันมานาน
เออ
อันนั้นอาจจะเย่แต่หนูจะกลับหอหนูวันนี้ไม่ได้นอนหอนะเดี๋ยวกลับบ้าน
จะไม่รู้ได้ยังไง เอ้า
มา happy birthday วันเกิดมาพี่เป้หนูจะไปแฮปไม้ที่หอมาใช่ปะ
อืม
ไม้ไม่กลับหอหนูกับก่อนนั่งแกวอยู่ข้างล่าง รู้จักแบบนั่งรอเพื่อแฮปน้องเลย
ก็จะไปเซอร์ไพรส์อย่างนี้
ให้พี่มิวบอกว่าเดี๋ยวปลอมเป็นแก๊ปเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวพี่มิวจะปลอมเป็นแก๊ปแล้วก็เดี๋ยวประมาณว่าให้น้องมาลงมารับของหน่อยครับเออเดี๋ยวมาเป็นแก๊ปกันอ่ะไม่อยู่หอด้วยกินข้าวครอบครัวเศร้าเลยออกเค้กหน้าหอนะเปล่าเอง แล้วก็ฝากยามไว้พี่เป้ หนึ่ง สอง สาม
เอารูปพี่ขึ้นปกเหรอ
เพราะว่าหนูกลับกล้องหลังไม่เป็น มันกลับกล้องหลังไม่เป็นรอบตอนรอบตอนถ่ายห้องพี่เชอก็กลับกล้องหลังไม่ได้เหมือนมันกดไม่ได้ เฮ้ยหนูอะอยากได้เนี่ยอะไรนะสูจิบัตรเราอะ
ได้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 ทุกคน
เราจะได้เหรอ
ได้
อ๋อดีนะยังไม่สั่งซื้อ
ได้ แต่ได้เมื่อไหร่ก็ รอดูเหมือน
เมื่อนั้นแหละ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กับคนติดหอ ที่ไปไหนไม่ได้เลย
ชานมไข่มุกที่เพิ่มน้ำตาลเติมความหวานเป็น
เราอยู่กับคนติดหอ
จริงๆจริงๆพี่ทีมงานสั่งมาให้ตั้งแต่ตอนจับมือแล้วแต่ว่าไม่ได้
สวัสดีค่ะ โอ้นี่คุณไปจับมือมาแล้ว
ใช่
อ๋อ พี่เป้ไปเก้าวัดกันปะ เก้าเดือนเก้า ปะ
ดูก่อน
ดูก่อนแปลว่า ไม่ไป
ดูก่อนนะ
แต่ว่าหนูอ่ะคุยกับพี่แก้วแล้วพี่แก้วบอกว่าเป้ไม่ไปหรอก เดี๋ยวทำบุญมาให้อ๋อแล้วก็วันนั้นที่ไปกินข้าวกันอะ
ดูดีแค่เนี่ย
ที่วันนั้นที่ไปกินข้าวกันแล้วที่มันลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหลือเศษร้อยนึงอะไปทำบุญมาให้แล้วนะวันนั้นที่ไปกินข้าวกันกินก๋วยเตี๋ยวอะแล้วเขาลดยี่สิบสามสักอย่างเปอร์เซ็นต์อะกินก๋วยเตี๋ยวอะเฮ้ยแล้วมันเหลืออยู่ร้อยหนึ่งเป็นแบบว่าเป็นเงินทอนมาร้อยหนึ่งเป็นเหมือนส่วนลดอะที่มันยังมันต้องหารหกอะแล้วก็บอกว่าเอาไปทำบุญไหมความจริงมันเก้าสิบเจ็ดบาทสักอย่าง หยอดแล้วเรียบร้อยอ่ะบุญ
จำไม่ได้แล้วอ่ะแต่ขอบคุณครับ
หนูไปฉะเชิงเทรามาเลยนะ
ได้บุญละ
เฮ้ยตอนนั้นหนูจะไปหาไอ้ไข่ไอ้ไข่ที่นครศรีธรรมราชอะ
ใคร
ไอ้ไข่อะรู้จักไอ้ไข่เหรอหนูก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันคือมันเป็นเหมือนกุมารทองพี่เป้เป็นกุมารทองที่ดังมากเรื่อง
ดังเหรอ
เรื่องเรื่องเรื่อง
อ๋อ
เออค่ะเรื่องสลากกินแบ่งเออดังมากแต่ว่าเขาบอกมีคนไปขอเรื่องงานแล้วได้พี่เอ็มหนึ่งก็ไอ้ไข่นะพี่ตัวอย่างพี่เอ็มหนึ่งก็ไอ้ไข่เออพี่เอ็มหนึ่งก็ไอ้ไข่ก็เลยว่าจะไปแต่ว่าตัวไปกลับอะ
เหรอ
หมื่น
เฮ้ย
เออแบบไม่ไปแล้วกันนะแม่
ทำไมแพงจังอ่ะ
คือหนูว่าถ้าเราจองแบบว่าล่วงหน้าประมาณแบบเป็นเดือนอะถูกแต่หนูจองแบบจะไปพรุ่งนี้เลยจองวันเนี้ย
อ๋อเออ
ก็เลยแพงขอพรจังเกิลเหรอใช่ค่ะแต่ว่าตั้งใจจะไปเพราะว่าขอพรชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าครึ่งปีหลังไม่ได้ไปวัดเลยไปแต่ครึ่งปีแรก
บนเลยถ้าผิดเซมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ฮะ
เอาให้ว่ายน้ำได้ก่อนตรงเนี้ย
แต่มันหนูอะเป็นคนไม่กล้าบนเพราะหนูเป็นคนขี้ลืมอะ
อืม
คนไหนขอเลยไม่บนอุ้ย วันที่สิบกันยาไปปะไหว้ราหูคือหนูว่าดวงดาวอะไรวะอะไรวะอะไรนะดาวที่แบบดูแลหนูอะคือดาวราหูสิบกันยาเขาจะเคลื่อนย้ายดาว
วันที่เก้าก็จะไปเก้าวัดแล้วสิเป็นวันวันที่สิบก็จะไปอีกอ่ะ
อืมเอาปะ
ดูก่อนนะ
ดูก่อนไปว่าไม่ไป
ดูก่อนไปว่าดูก่อนไง
อืมคือพอมันเกิดหน่อยทำนึงนะเคี้ยวก่อน
แต่ฉันน่ะเป็นคนที่ไม่เคยบ่นอะไรเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยบ่นเลย
หนูก็ไม่บนแต่หนูขอ
มีเนี่ยมีบนครั้งแรกและครั้งเดียวนั่นก็คือบนกับตัวเองเนี่ยว่ากินมังสวิรัติ
ถ้าเรียนจบ
อืมถ้าเรียนจบจะกินมังและหลังจากนี้จะไม่บ่นว่ากินมังอีกต่อไปเลย
ทรมานเนาะ
มันมาก
ใครเกิดวันที่สิบหกนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you
อีกตั้งหลายวันวันที่สิบหก
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ทุกคนที่เกิดเดือนนี้เลยนะคะผม Happy birthday ค่ะคือหนูว่าแค่คิดว่าจะไปทุกคนแต่ไม่อาจอาจจะไม่ได้ไปขนาดนั้นคือหนูว่าดวงราหูเป็นดวงประจำคือหนูไปดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าราหูเป็นดวงประจำตัวหนูก็คือ
อืม
ประมาณว่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้างเบื้องหลังได้ดีแบบว่าเป็นเงาได้ดีอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นอะไรมืดๆเช่นเปิดร้านขาย
เฉาก๊วย
<laughs> เปิดร้านขายอะไรอะไรมืดๆหน่อย <laughs> จริงๆเขาบอกว่าหนูว่าเหมาะกับร้านขายที่เป็นน้ำมืดๆหน่อย <laughs> แล้วหนูก็พี่พูดตรงๆได้นะคะว่าน้ำมืดๆคืออะไร
เฉาก๊วยแหละ เฉาก๊วยไง
แล้วคือหนูเวลาหนูคุยกับเขาพี่พูดมาตรงๆก็ได้นะคะว่าน้ำมืดๆคืออะไร
น้ำปลาเปล่าน้ำปลาพริกโถ
เขาบอกว่า
ซีอิ๊ว
แต่เขาบอกว่าหนูอ่ะไม่เหมาะกับทำงานในบ้านเกิดเคยไปทำงานแบบว่าต่างจากบ้านเกิดเช่นต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เปิดเลยร้านน้ำสีดำ <laughs> แล้วเขาบอกหนูยังไงหนูบอกเอาจริงเหรอพี่
โอเลี้ยง
โอ้ยเอาชาดำค่ะชาดำ
เออ อะไรคิดอะไรซับซ้อนอ่ะไม่ไหว
ไม่ได้ไม่ได้ ทุกคนเลิกคิดว่าหนูเด็กก่อนหนูยี่สิบเอ็ดหนูจะยี่สิบเอ็ดแล้วนะทุกคน
ฮะ จริงเหรอ
จริงยี่สิบหกตุลาเนี่ยยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
จริงเหรอทำไมไม่เหรอ
พี่เป้หนูปีสามแล้วนะพี่เป้หนูแบบได้โตเหอะปีสามแล้วให้หนูได้โตเหอะจริงให้หนูได้เติบโตแล้วพี่เป้
เวลาใน บี เอ็น เค นี่มันผ่านไปเร็วจริง
จริง
เหมือนแบบทุกคนโดนสารเร่งโต
โมบายโตเร็วเชียว
เฮ้ยโมบายโตกว่าฉันแล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
สวัสดีพี่โมบาย
เขาบอกว่าเวลากดน้ำอ่ะให้นึกถึงตัวเองด้วยไม่ไม่เคยเลยอะปกติกดแบบเจ้ากรรมนายเวรนะผู้ล่วงลับไปแล้วอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนี่งงไม่เคยรู้มาก่อนเลยแต่หนูกดบ่อยนะเพราะว่าหนูถวายน้ำให้พระที่ห้องแล้วทุกครั้งเวลาแบบทุกวันทุกวันพระก็จะเอาน้ำออกแล้วก็กรวดแต่ว่าใส่ท่อนะเพราะว่าไม่มีต้นไม้ใส่ท่อแล้วก็วางไว้
ของฉันหัวสมองว่างเปล่าเลย
ทำไมอ่ะ
แบบก็เท
พี่เป้ โอ้โห คุยกับคนไม่เชื่อคือไม่เชื่อเนาะ
ไม่เคยฉันเชื่อแต่ว่า
คิดหน่อยดิช่วยคิดหน่อยได้ปะ
แต่ว่าเป็นคนไม่คิดเออ
ช่วยคิดหน่อยได้ปะ
แบบเทก็อืมเท
ช่วยคิดหน่อยเดดโฟร์ขอร้องไปถึงกี่โมงจนกว่าแม่จะมารับเขาวันนี้กลับบ้านอ๋อหนูซื้อต้นไม้มาทุกคนหนูอะไปดูมาว่าปีเถาะ
อะไร
<laughs> นี่คือช่วยทุกอย่างหนูว่าปีเถาะต้องเหมาะกับต้นไม้สีแดงเช่นแบบพวกกุหลาบทับทิมอะไรเงี้ยแล้วซึ่งหนูปลูกทับทิมไม่ได้ก็เลยแบบเอาเกล็ดทับทิมมาปลูกแล้วก็เอาพวกแบบต้นอะไรพวกนี้นั่นมาปลูกเล็กๆเขาบอกว่าเวลากดน้ำอ่ะให้กดให้ตัวเองก่อนเสมอ
โอเคพี่จะจำไว้
งั้นงั้นวันที่ลงไปไหว้ศาลข้างล่างคุณก็ไม่คิดเลยเลยดิ
อืม
คุณสองไปไหว้ศาลด้วยกันเฮ้ยแต่หนูเวลาไปเที่ยวหรือเวลาแบบไปไปอะไรที่มันเป็นหมู่คณะกับ บี เอ็น เค จะขอเดี๋ยวข้าพเจ้านางสาววิชิวานาถาและหมู่คณะ บี เอ็น เค เรียกทุกคนขออนุญาตมาอาศัยนอนที่นี่นะคะถ้าใครทำอะไรให้ท่านไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะคะต้องขอต้องขอวันนี้มีเซอร์ไพรส์วันเกิดไหมเอาให้ไมค์อ่านไลน์ก่อนตอนเนี้ยคือเราถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้ไมค์คนเดียวก่อนแล้วถ้าไมค์อ่านแล้วถึงจะลงโซเชียลกันแต่ไมค์ยังไม่อ่านไลน์ไงให้ไมค์อ่านไลน์ก่อนลำไยออสเตรเลียอร่อยไหมก็เลยดีค่ะทุกคนฮูวักก็ดีได้อยู่ได้อยู่ค่ะทุกคนได้อยู่บอกอู้กับเมืองกับพี่เป้สักกำได้บอก
น้ำใจยังพูดเป็นป่ะ
อ่ะเราพูดมาก่อน
ไม่
เห็นปะพี่เป้ไม่พูดทุกคนไม่ใช่ว่าหนูจะไม่พูดนะพี่เป้ไม่พูดคนดูความผิดเลย อุ๊ยอะไรโอ้ยแม่โทรมา ฮัลโหลจ้า ถึงแล้วถึงแล้วเหรออยู่ข้างล่างแล้วปะ ใช่โอเคให้เดี๋ยวลงไป สวัสดีครับ แม่มาแล้วทุกคน
บายบาย
แม่มาแล้วนะไปแล้วนะบ๊ายบายเอาแล้วพี่เหงาเลยนะพี่เป้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าหนูจะอยู่ทั้งอาทิตย์แล้วไม่เหงานะ
เอาแม่แล้วเหรอ
ยัง
ไม่อาทิตย์หน้า
ยัง
เอ้า
ไปนอนห้องมิวสิกเออทุกคนขอเคลียร์ก่อนคือที่หนูอ่ะนอนห้องมิวสิกอ่ะหนูไม่ได้นอนคนเดียวไม่ได้แล้วทุกคนแค่แอร์มันพัง คือชอบแบบหนูใส่ยังกลัวอยู่เลยหนูไม่ได้กลัวแล้วทุกคนหนูสามารถนอนได้แล้วเพราะว่าหนูมีพระท่านอยู่ในห้องแล้วแต่ว่าแอร์พังมันร้อนนอนไม่ได้แค่นั้นแหละไปแล้วนะคะฝันดีค่ะบ๊ายบาย ฝันดีครับถ้าใครยังไม่นอนก็อยู่เป็นเพื่อนพี่เป้ก่อนนะคะทีมบีกลับมาแล้วนี่
มาแล้วขึ้นห้องกันหมดแล้ว